เป็นรถ
เป็นรถเข็น
แล้วมีตะกร้าเล็กๆลองดูนี่
เก็บคู่กัน
เขาบอกไหมคุณรู้ไหมรู้สึกว่ามันน่ารักมากเลย
ค่ะ
มันน่าใช้อ่ะ
เทสถ้าเกิดคุณต้องซื้อ ราคาแพงไหม ไม่แพง
7,000นะครับ
700 750ซื้อสามตกใจ
700 ตกใจ น่าสนใจมากเลยครับ
โอเค
โอเค
เราถึงได้รับ
แล้ว
หลายชิ้นเลย
เดี๋ยวมาออกรายการวิทยุนี่ของสุนัขใช่ไหมครับกินไม่ได้เนาะ
กำจัด เห็บสุนัขค่ะใช่ค่ะแต่น้อยหนาค่ะน้อยหนากินได้
กินได้ไหม ของจริง ตายแล้ว
ค่ะ
อ่านให้จบ แชมพู กับ
จากน้อยหนาค่ะซึ่งมีสรรพคุณในการกำจัดเห็บ
ทำเรื่องน้อยหนาครับทำเรื่องน้อยหนากินไม่ได้เนาะเป็นแชมพูนะติดตราไหมครับ
จากศูนย์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบาง
โอ้
นำผลผลิตของหนอนนกที่เลี้ยงด้วยนะ
นี่ถามหน่อยที่เลี้ยงหนอน ไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมศึกษาใช่ไหมครับ
ศึกษาหนอนค่ะหนอนนก
ครับเดี๋ยวมีประชาสัมพันธ์มาสัมภาษณ์ของวิทยุนักเรียนผมเลยนะ
ค่ะ
ก็จะให้คุณอาทิตย์อย่างสูง หน้าปกมี3ส่วน ไม่รับพิมพ์ เขียนในมือเท่านั้น เขียนในมือเท่านั้นไปถ่ายรูป รับโบชัวเข้ามาแล้วกลับไปบ้านแปะรูป ปริ้นที่ไหนก็ได้ร้านเกมมีหมดแหละปริ้นมาก็ใส่เวิร์ด เปิดเข้าไป เจอเนื้อหา ปกหลัง จะเป็นกระดาษเส้น จะเป็นกระดาษ A4 ได้ทั้งสิ้น วันพุธหลังเลิกแถวส่ง ทันไหมครับ ด้านหลังปีหนึ่งได้ยินไหมธนพลได้ยินไหม ด้านหน้าคุณโชคชัยได้ยินไหม ทุกคนนะครับทุกชั้นปีให้ทำแบบนี้หมด5ชิ้นงาน มันมีตั้ง80 กว่าชิ้นงานเพราะฉะนั้น5ชิ้นงาน ไปเลือกดู แต่ถ้าได้โบโทรได้ไลน์มานั้นไม่รู้แล้วแต่ อ้าว บ้านได้หมายเลขใครแล้วใส่
ตอนนี้ ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างก็ไม่อยู่นะครับมีตัวแทนที่เป็นสาขาการอยู่ต้องการวิธีก็เข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ดูก็ผ่านที่นะครับ
ไงก็เริ่มทำ กำลัง
ด้านล่าง ครับผม คณะกรรมการ นักเรียนครับนักเรียน
สบายแล้วสบาย
ให้สัมภาษณ์
นี่กาแฟงา
นั่นไหนป้า แล้วป้าอยู่ไหน
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ด้วย
เพราะงาดำมีสาร ช่วยในระบบขับถ่ายแล้วก็ป้องกันไขมันได้ค่ะ
นี่แหละคือคำถามที่ทุกคนชอบถาม
ใช่ไหมคะ
สมมติเวลาเราจะเอาไปชงกินเนี่ยมันจะ
ส่วนที่เหลือครับก็เตรียม นำเสนอนะครับออกรายการวิทยุครับตอนนี้ทางได้เข้าไปสัมภาษณ์ถึงชิ้นงานนะครับชิ้นงานก็เตรียมขึ้นนำเสนอได้เลยนะครับ
แต่ดูสนุกดีนะ มีหลากหลายเลยนะคะไม่เขียน นี่มันจะเป็นแบบ มันร้อน การมาเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยว่าจะอยู่ตรงไหนกันดี
อาจารย์กินได้นะผมมาถามเขาบอกให้กินได้
เออ ขอยาก่อนนะ
สวยนะอาจารย์ สวย อาจารย์สวยนะอาจารย์เนี่ย
ใช่ไหม ผลใช่ไหม
นี่อ๋อ สวย ดูนี่
ก็สวยไง
อ้าวไปไหนแล้ววะ
โอ้ไม่ได้เที่ยงนี่เฮ้ยเรา
อาจารย์ถ่ายล่มนู้นให้ผมหน่อย
อาจารย์ถ่ายลมนู้นเนี่ย
นี่อาจารย์ถ่ายล่มนู้นให้ผม
เนี่ยหลานลมเนี่ย เดี๋ยวผมไปกินรออาจารย์อาจารย์ไปด้วยนะ
เอาสวัสดีครับอาจารย์
จากอาชีวะสุพรรณบุรีครับคุณหมอ เรามาเต้นนะ ไปก็
เลยเทคโนโลยีกาญจนบุรี
ครับ
งาน ภาคกรรมของ
อันนี้เป็นการศึกษาวงจรชีวิตแล้วก็ปริมาณผลผลิตของหนอนนกครับที่เลี้ยงด้วยอาหารต่างกัน5สูตร
เรียกว่าโครงงานวิทยาศาสตร์
เราศึกษาในเรื่องของ การให้ผลผลิตของหนอนนกครับแล้วก็การลดต้นทุนในการเลี้ยงหนอนนก
พูดไปเลยซ้อมเลยเดี๋ยวพอกรรมการมาจะพูดได้เป๊ะเลยซ้อมไปเลย
ครับ ซึ่งผลที่ได้ออกมาคือ
พูดไปพูดไป
อาหารสูตรรำข้าวสาลีแล้วก็รำข้าวสาลีผสมใบปอสานะครับให้ผลใกล้เคียงกันก็คือปริมาณผลผลิตได้ใกล้เคียงกัน
เทคนิคโพธารามครับเทคนิคโพธาราม
ค่ะเทคนิคโทรทัศน์ทำอะไรเอ่ยวันนี้
ปั้นแป้งครับ
ค่ะปั้นแป้งค่ะสนุก
นึกถึงตัวเองว่า
คุณ แพ้มาก
อ๋อมีสาธิตด้วยใคร
ค่ะ
อาจารย์ประมาณครับเชิญครับ
ค่ะ
มีปั้นแป้งมีสาธิตด้วยนะครับคุณครูผู้หญิงน่าจะชอบ ทำดอกไม้นะครับไอ้แป้งนี้ทำจากอะไรครับแป้งจากอะไร